พิธีแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นครบรอบ สิบ ปี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น โดยพลตรีนายแพทย์นิวัฒน์บุญยืนประธานคณะผู้บริหารกลุ่ม สี่ ประธานในพิธี นาวาอากาศเอกพิเศษนายแพทย์นิวัฒน์อินทรวิเชียรผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นกล่าวรายงานในนามคณะผู้บริหารบุคลากรทางการแพทย์พนักงานโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นว่า ขอขอบคุณ พลตรีนายแพทย์นิวัฒน์บุญยืนประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสี่เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นได้จัดพิธีแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นครบรอบ สิบ ปี เพื่อสนับสนุนความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจการของบุคลากรและประเมินผลการดำเนินงานของโรงพยาบาล ตลอดระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งสามารถสรุปผลการดำเนินงานได้พอสังเขป สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการเรียนรู้และพัฒนา โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มให้บริการวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคณะกรรมการบริหารบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้กำหนดงบการลงทุนบุคลากรเครื่องมือการแพทย์ โดยมีการติดตามผล ประกอบการเปิดบริการระยะแรกจำนวน ห้าสิบหก เตียง มีบุคลากรทางการแพทย์รวม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน โดยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น จึงตอบสนองต่อความต้องการด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียง โดยการขยายเพิ่มจำนวนเตียงเป็น แปดสิบ เตียง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เตียง และปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง บุคลากรทางการแพทย์รวม ห้าร้อยสี่สิบสี่ คน ขยายพื้นที่ให้บริการทั้งผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน ผู้ป่วยวิกฤต ห้องผ่าตัด พื้นที่พักคอย ขยายพื้นที่จอดรถ ขยายพื้นที่หน่วยไตเทียม เพิ่มศักยภาพให้กับศูนย์หัวใจโรงพยาบาลกรุงเทพ โดยการสรรหาบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางให้สามารถรักษาโรคหัวใจได้ในทุกช่วงอายุ ได้รับการตรวจประเมินและขึ้นทะเบียนกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในการเป็นหน่วยบริการที่รับส่งต่อเฉพาะด้าน การทำหัตถการรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจโคโรนารีผ่านสายสวน และรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยวิธีการผ่าตัดระดับที่หนึ่ง เพื่อรองรับการให้บริการแก่ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง ทั้งผู้ใช้บริการจากประเทศข้างเคียง โรงพยาบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรเป็นอย่างสูง โดยการสรรหา ทาเลนต์ในหน่วยงานและจัดหลักสูตรพัฒนาศักยภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมแก่พนักงานที่มีความสามารถของแต่ละหน่วยงานทั่วทั้งองค์กร การจัดโครงการ Nursing Successor ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่หัวหน้าพยาบาลใหม่และพยาบาลที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อเตรียมความพร้อมการรับทอดตำแหน่งงานในสายงานการพยาบาล การเป็นสถาบันสมทบอื่นๆ ในการจัดหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสาขาพยาบาลศาสตร์และเภสัชศาสตร์ ตามมาตรฐานวิชาชีพข้อกำหนดกฎหมายด้านสาธารณสุข และด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง พัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ในระหว่าง สิบ ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นได้รับรางวัลดังนี้ รับรางวัลระดับประเทศ ระดับภาคด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ หก รางวัลระดับเพชร รับรางวัลต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับรางวัลสุดยอดนายจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด องค์กรจากทั่วประเทศที่ได้รับการคัดเลือก ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานจังหวัดขอนแก่น และระดับประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ด้านกระบวนการทำงานและมาตรฐานการให้บริการ โดยวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นที่มุ่งมั่นในการเป็นโรงพยาบาลเอกชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศให้การดูแลรักษาสุขภาพด้วยมาตรฐานระดับนานาชาติ โดยมุ่งเน้นความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ด้วยบริการที่ใส่ใจและมีจริยธรรม คณะผู้บริหารแพทย์พนักงานทุกคนให้บริการตามมาตรฐานโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น มีบุคลากรที่มีสมรรถนะและความเชี่ยวชาญในการพัฒนางานคุณภาพ การบริหารและการจัดการทางการพยาบาลและการบริการ ที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารให้เข้าร่วมพัฒนางานด้านคุณภาพและความปลอดภัย งานบริการจัดการด้านพยาบาล และ การบริการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันองค์กรที่ทุ่มเทในการขับเคลื่อนพัฒนางานบริการสุขภาพมาตรฐานวิชาชีพพยาบาล และ การบริการที่เป็นเลิศในภาคอีสานของไทย ให้ประชาชนเกิดความปลอดภัยได้รับการดูแลรักษาและบริการที่มีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างเหมาะสม ใช้พลังงานทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเน้นการเติบโตขององค์กร แบบมุ่งมั่นโปร่งใสตรวจสอบได้ตามพันธกิจของโรงพยาบาล สาม ด้านการเติบโตทางธุรกิจในการดำเนินธุรกิจเรามีผลประกอบการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เราสามารถมีผลกำไรที่เป็นบวกได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรายังมีผลการดำเนินงานเติบโตเป็นบวกได้แม้ในสภาวะการระบาดของโรคอุบัติใหม่ รวมไปถึงปัจจัยแวดล้อมภายนอกต่างๆ ที่ไม่เป็นผลดีต่อการดำเนินธุรกิจ เช่นภัยพิบัติและอัตราเงินเฟ้อ สี่ ด้านการบริการและการสร้างความยั่งยืนสู่สังคม จากวิสัยทัศน์ของท่านผู้ก่อตั้งและผู้บริหารระดับสูงได้ให้แนวทางและนโยบายลงมาสู่การปฏิบัติ ทำให้โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นเติบโตมาอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง เราสามารถแบ่งปันงบประมาณและทรัพยากรของโรงพยาบาลเพื่อสังคมในภูมิภาคอีสานเพื่อสะท้อนถึงความยั่งยืน เช่น หนึ่ง โรงพยาบาลได้จัดบุคลากรทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดแพทย์เฉพาะทางออกตรวจรักษาเพื่อลดภาระให้กับโรงพยาบาลรัฐบาลในสามสาขาดังนี้ นายแพทย์ยุทธพงษ์เต็มธรกิจไพศาลอายุรแพทย์โรคหัวใจ นายแพทย์จิติพงษ์คงแสงศัลยกรรมกระดูกและเชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลัง แพทย์หญิงประทับใจนิ่มบริบูรณ์พรกุมารแพทย์โรคหัวใจ ออกให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยจำนวนห้าโรงพยาบาล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันตามลำดับ สอง จัดอบรมช่วยฟื้นคืนชีพนำโดยนายแพทย์ประวินจันจำปาแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินและพยาบาลวิชาชีพครูฝึกสอน และทีมแผนกฉุกเฉินจำนวนร้อยรุ่น มีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน สาม จัดส่งผู้บริหารฝ่ายการตลาดและศูนย์ส่งต่อ จัดฝึกอบรมด้านการสื่อสารและการบริการทางการแพทย์ เพื่อเพิ่มเติมทักษะทางด้านการสื่อสารและบริการให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน ในเขตภาคเหนือและภาคอีสาน จำนวน หนึ่งร้อยสาม รุ่น รวม หนึ่งหมื่นสามร้อย คน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน สี่ จัดส่งผู้บริหารฝ่ายการพยาบาลเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การบริการจัดการพยาบาลทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ให้กับคณะแพทย์ คณะพยาบาล มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ห้า สนับสนุนผู้บริหารฝ่ายคุณภาพ เป็นผู้เยี่ยมสำรวจมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์กรมหาชน ให้นำองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านงานพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัย ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่แก่บุคลากรด้านสาธารณสุข ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน จัดหาอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลภาครัฐจำนวน ห้า โรงพยาบาล เป็นงบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วน เจ็ด รับรางวัล Green and Green Hospital Challenge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมสุขภาพ แปด รับรางวัล บี ดี เอ็ม เอส Green Health Share ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์บอลรูม บี ดี เอ็ม เอส Connect Center เพื่อแสดงถึงความมุ่งเน้น จะให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนทางธุรกิจ การจัดพิธีแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นครบรอบ สิบ ปีในวันนี้ มีแขกผู้มีเกียรติจาก หกสิบสาม หน่วยงานจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก คน ซึ่งทุกท่านจะร่วมเป็นสักขีพยานให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น ที่มีความประสงค์มุ่งมั่นสานต่อความตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน โดยจัดสรรงบประมาณเพื่อมอบให้กับหน่วยงานที่มีความจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเพื่อนำไปสร้างประโยชน์แก่ประชาชนในภาคอีสานต่อไปดังนี้ หนึ่ง มอบงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลภาครัฐจำนวน สาม โรงพยาบาลได้แก่ โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชัยภูมิ โรงพยาบาลบรบือจังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลละ หนึ่งแสน บาท สอง มอบทุนการศึกษาให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเด็กจำนวนสองแห่ง ได้แก่ มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรัก มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอด มูลนิธิละ สองหมื่น บาท สาม มอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิเวชดุสิต แก่คณะพยาบาลมหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาท สี่ มอบรางวัลจากการประกวดคลิปวิดีโอการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานอันดับหนึ่ง หัวข้อฮีโร่เป็นได้ด้วยสองมือเรา ให้แก่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท พลตรีนายแพทย์นิวัฒน์บุญยืน ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสี่ ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมกล่าวเปิดพิธีฉลองวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นครบรอบ สิบ ปี และนำผู้บริหารผู้ร่วมงานทุกท่านตัดเค้กเพื่อแสดงถึงการเริ่มต้นศตวรรษใหม่ของโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่น และร่วมมอบงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลภาครัฐ มอบทุนการศึกษาให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเด็ก มอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิเวชดุสิตแก่คณะพยาบาลมหาวิทยาลัยขอนแก่น และมอบรางวัลผลการประกวดคลิปวิดีโอ การช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐานแก่ผู้ชนะการประกวดอันดับหนึ่งตามลำดับ ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน